กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะหอมมากเลยนะฮะสำหรับกาแฟตัวนี้นะฮะ Milly Coffee นะคุณผู้ชมนะฮะกาแฟสำหรับคนที่ต้องการดูแลรูปร่างนะฮะหลายคนบอกพี่ต๋อมเป็นไปได้เหรอกาแฟกินแล้วผอมกาแฟกินแล้วไม่อ้วนทำไมยิ่งกินยิ่งผอมลงเออฉันกินอยู่เนี่ยแล้วมันผอมลงนะคะสาเหตุที่มันผอมลงมันไม่ใช่ยาลดความอ้วน Milly Coffee ก็คือกาแฟนี่แหละค่ะรสชาติอร่อยนะคะสารสกัดเอามาคล้ายกาแฟใช้ความหวานของหญ้าหวานนะฮะเพราะฉะนั้นคุณกินเนี่ยเบาหวานความดันคุณกินได้พี่ก็เป็นความดันโลหิตสูงพี่ก็กินเนี่ย Milly Coffee วัดความดันก็ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบปกติเลยนะคุณผู้ชมนะแต่ที่มันพิเศษอย่างอื่นกว่ากาแฟยี่ห้ออื่นนั่นก็คือหมายความว่านอกจากความอร่อยแล้วเนี่ย มันใส่ psyllium husk psyllium husk เนี่ยช่วยในเรื่องของเวลาเราดื่มกาแฟตัวนี้ไปแล้วแก้วหนึ่งสมมติว่าดื่มประมาณสิบเอ็ดโมง หกโมงคุณยังไม่หิวข้าวเลยพี่กล้าพูด พี่กล้าพูดเพราะว่าสินค้าทุกตัวพี่ต้องได้ใช้สินค้าทุกตัวพี่ต้องได้กินพี่จะต้องพูดมาจากใจพี่ตัว Milly Coffee เนี่ยพี่กินทุกเช้าพอเสร็จปั๊บเนี่ยมันไม่หิวเพราะว่า psyllium husk มันทำให้เราอิ่มถ้าเกิดใครขายของในเคเบิลทีวีมานานๆจะรู้ว่า psyllium husk เนี่ยกินไปเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะลดความอยากอาหารก็คือทำให้เราอิ่มอีกหนึ่งตัวที่เขาใส่ลงไปก็คือสารสกัดจากถั่วขาวช่วยดักแป้งและก็สาหร่ายสไปรูลีน่าทำให้เราเวลาผอมแล้วไม่โทรมใครที่มีน้ำหนักเยอะรอบเอวหนาๆหรือไม่มีเวลาในการออกกำลังกายกินตัวนี้อร่อยด้วยผอมด้วยทำไมถึงกล้าผอมเพราะว่ามันกินแล้วไม่หิวมันมี psyllium husk อันนี้โดยส่วนตัวนะครับโดยส่วนตัวกินประมาณอาทิตย์หนึ่ง รูปร่างเริ่มเปลี่ยนจากที่มีพุงมันเบาลงเบาลงเบาลงนะฮะแล้วก็เมื่อคืนก็ไม่กินอะไร <coughs> เมื่อคืนกินน้ำเต้าหู้ถุงหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่ามันอิ่มมากมันอิ่ม กินแค่น้ำเต้าหู้ยังอิ่มเลยอ่ะแล้วก็นอนแล้วตื่นเช้าขึ้นมาก็อาทานข้าวนิดนึงแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวมาทานกาแฟ Milly Coffee ในรายการการันตีค่ะว่ายังไงเนี่ยกินยังไงรูปร่างก็กลับมาหล่อมาสวยแน่นอนค่ะกล้าพูดค่ะแล้วราคาเนี่ยสะดุ้งมากราคาสะดุ้งสะท้านมากเจ้าของขายเพียงหนึ่งกล่องหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท คุณเอาไปลองก่อนเลยหนึ่งกล่องหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณบอกว่าอ่ะหนึ่งกล่องหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าถ้าเกิดวันไหนเดี๋ยวของมันหมดฉันซื้อตุนไว้ก่อนได้ไหมได้นะฮะสองกล่องราคาเพียงสามร้อยแปดสิบเก้า สามกล่องราคาห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าแถมแก้วกาแฟแก้วกาแฟตรงหน้าให้ฟรีสี่กล่องเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าแถมแก้วกาแฟให้ฟรีนะคะแล้วก็ทุกออเดอร์ส่งฟรีด้วยเช่นเดียวกันคุณลองก่อนเลยคุณชอบคุณชอบโปรไหนคุณลองเลยนะฮะแล้วคุณโทรไปสั่งซื้อได้เลยอันนี้ของจริงอันนี้ของจริงนะฮะศูนย์ หก สาม สี่ เก้า สี่ สาม หก ห้า หก ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า สี่ สาม หก ห้า หก ไลน์แอดมิลลี่คอฟฟี่นะฮะเก้าเก้าแล้วก็ ขีดหนึ่งนะคะแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลยหรือว่า Facebook นะ Millie Coffee เพจบริษัทนะคะ TikTok ก็ Millie Coffee เก้าเก้าขีดหนึ่งนะคุณผู้ชมนะคะอ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงต่อเลยนะคะในเบรกสุดท้ายของรายการของเราวันนี้อยู่คนเดียวอ่านข่าวสนุกมากเลยนะคะ จับตาแพรรี่นะคะกับฟอร์ดเหรอ <coughs> ส่อแววรักร้าว ขึ้น status เศร้านะคะถูกจับตามองเรื่องของความสัมพันธ์อีกครั้งนะสำหรับคู่รักนะคะอินฟูคนดังอย่างแพรรี่ไพวันกับแฟนหนุ่มรุ่นน้องน้องฟอร์ดหลังจากที่แพรรี่นะตั้ง status เศร้าๆนะคะใน Facebook ส่วนตัวบอกว่าร้องไห้กับตัวเองนะคะและยังมีนะคะตุ๊กตาคู่ที่ลงภาพเป็นขาวดำพร้อมกับอีโมจินะคะร้องไห้โฮนะคะจนคนเข้าไปสงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทะเลาะกับแฟนแน่เลยทะเลาะกับแฟนหรือเปล่าหรือเลิกกันหรือเปล่านะคะหลายคนก็สงสัยนะคะโดยหลังจากถูกจับตามองเรื่องนี้นะคะวันที่เก้าตุลาคมที่ผ่านมาแพรรี่ก็ได้ออกมาโพสต์คล้ายตัด <coughs> ตัดพ้อต่อว่าเรื่องของความรัก ว่ารักแฟนคนนี้มากนะคะเราไม่ควรรักใครนะลูกเราควรรักตัวเองนะ จนบางทีเนี่ยแอบคิดแทน และปกป้องเขาในหลายๆเรื่อง ซึ่งเขาอาจไม่ได้คิดหรือ มองมุมเดียวกันห่วงเรื่องความใจกว้างและเกรงใจคนอื่นของเขา บางครั้งก็ อะไรอะนำความลำบากใจมาให้กับตัวเอง เรื่องที่เกิดขึ้นนะคะก็เพราะความเป็นห่วงแต่แฟนอาจไม่ได้มองแบบเดียวกันการให้พื้นที่กับคนอื่นอย่างเกินขอบเขตในที่สุดท้ายเนี่ยมักจะทำปัญหาและก็ไม่สบายใจมาสู่ชีวิตคู่และได้ทิ้งท้ายไว้ว่าปลอจนถึงตอนนี้ดิฉันก็ยังรักแฟนของดิฉันนะคะนะคะแล้วก็มีเพจนะคะออกมาสรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากการที่ฟอร์ดเนี่ยไปสนิทกับเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งมีถ่ายคลิปลง TikTok คู่กันและในช่วงของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็มีแต่ลงคลิปกับฟอร์ดทั้งคลิปคู่คลิปฟอร์ดคนเดียวทั้งที่ฝ่ายหญิงก็มีแฟนอยู่แล้วแต่ไม่ค่อยลงคลิปคู่กับแฟนตัวเองสักเท่าไหร่แล้วก็มีการตั้งคำถามถึงอีกฝ่ายว่ามีความจริงใจกับเพื่อนจริงไหมเรื่องนี้ก็ต้องแอบสืบกันต่อไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคุณผู้ชมนะคะก็เห็นออกมาร้องห่มร้องไห้ คือจะบอกว่าจะบอกแพรรี่ว่า ในเรื่องของทางธรรมอะ แพรรี่อันดับหนึ่ง number one ทางธรรมนะลูกแต่เรื่องของทางโลกอะ แพรรี่ต้องเข้าใจนะลูกนะ ว่าทางธรรมกับทางโลกมันเป็นเส้นคู่ขนานกัน ความรัก วันนี้เริ่มเกิดปัญหาแล้ว มันเริ่มเกิดปัญหาไม่ใช่แค่แพรรี่คนเดียว ทุกคนไม่ว่าจะเป็นชายจริงหญิงแท้เราจะเกิดปัญหาหมด มือที่สามเรื่องเงินเรื่องทอง มันก็มีไม่ไม่กี่เรื่องที่จะทำให้เราเนี่ย ต้องแตกแยกหรือเลิกลากับแฟนของเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง นะคะแพรรี่เป็นคนเก่งในเรื่องของศาสนาถ้าคุยในเรื่องของศาสนาเรื่องของคำสอนแพรรี่จะตอบได้อย่างดีมากเพราะแพรรี่บวชมาตั้งแต่เด็กๆแต่ในเรื่องของความรักหรือทางโลกเนี่ยแพรรี่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ นะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะเพราะว่า อย่าลืมซะว่ามนุษย์เราเกิดมาเนี่ยเราไม่ได้เจอแค่คนคนเดียว ชีวิตกระเทยเรายังต้องเจอกันอีกหลายคนนะคะเพราะฉะนั้นอย่าหยุดค่ะอย่าหยุดสวยนะคะลูกสาวนะคะอ่ะ มากันต่อเลยนะคะปิดตำนานเรียบร้อยแล้วเห็นเขาลงในเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กกันเรียบร้อยแล้วนะคะปิดตำนานแล้วสำหรับอาแอดคาราบาวนะคะประกาศยุบวงลั่นไปต่อไม่ไหวนะคะเพราะว่าอายุเยอะกันทั้งวงแล้วรวมกันแล้วหลายร้อยปีนะคะหลังจากเมื่อเร็วๆนี้นะคะวงคาราบาวก็ได้ไปร้องเพลงในงานงานหนึ่งซึ่งในงานหนึ่งเนี่ยพี่แอดอาแอดเนี่ยก็เล่าถึงเหตุการณ์การเดินทางว่าวงนี้วันนี้ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายที่ผ่านมาก็เติบโตมาจนทุกวันนี้เราก็เป็นอิสระนะคะ ไม่ได้เป็นขี้ข้าใครถึงแม้ว่าจะอยู่กับนะครับ Warner นะคะเขาเขาอยู่ Warner Music นะไทยแลนด์อยู่มานานแล้วนะแต่เราก็ไม่เซ็นสัญญาและเขาก็ไม่ได้เอาเปรียบเรานะคะ แต่ตอนนี้วงเราเนี่ยไอ้พวกแก่ๆเนี่ยนะคะ เขาพูดเองใช่ไหม ไอ้พวกแก่ๆตอนนี้ก็ป่วยกันแล้วนะคะสี่คนในวงคาราบาวแล้วก็จะเลิกในปีหน้าหลังคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายและวันที่หนึ่งเมษายนปีหกเจ็ดจะเลิกไปเลยนะคะ อ่ามันเป็นความจริงมันไม่ไหวมันแก่กันหมดแล้วนะคะสามวันดีสี่วันไข้ มันอ่ามันถึงเวลาที่เราเนี่ยต้องยอมรับความจริงว่าเราแก่ แต่เราก็ยังเก๋าอยู่แก่แก่แต่เก๋านะคะอาแอดคาราบาวก็ได้กล่าวไว้นะคะส่วนด้านอาแอดก็กล่าวต่อไปว่าต่อไปเนี่ยตนเองก็ยังคงทำงานเขียนเพลงแล้วก็ทำดนตรีต่อไปร่วมกับนักนักนักดนตรีรุ่นใหม่ๆนะคะส่วนสมาชิกคนอื่นๆก็จะไปทำอ่าทำอะไรก็สุดแล้วแต่แท้แต่ละคนแล้วกันคาราบาวอยู่มานานมากแล้วค่ะตั้งแต่พี่เต๋าเด็กๆค่ะนะคะคำว่าคาราบาว อาแอดเนี่ยหรือว่าทีมอาแอดเนี่ยเขาเป็นนักเรียนที่ไปเรียนฟิลิปปินส์มาก่อน เขาไปอยู่ฟิลิปปินส์สมัยก่อนเนี่ยลูกคนรวยๆเนี่ยเขาจะส่งเขาไม่ได้ส่งไปอังกฤษหรืออเมริกาอาจจะมีคนส่งไปอังกฤษอเมริกาแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรารวยเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะส่งไปเรียนภาษาที่ฟิลิปปินส์ยุคหนึ่งฟิลิปปินส์เนี่ยเขาเป็นอันดับอันดับต้นๆของเอเชียรองจากญี่ปุ่นเขามีรถไฟฟ้านะคะ หลังญี่ปุ่นเขามีรถไฟฟ้าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เขามีรถไฟฟ้าเจ้าแรกแต่ปัจจุบันรถไฟฟ้าเขาเก่ามากเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลย เมื่อก่อนเขาดังมากลูกคนรวยเขาจะส่งไปเรียนภาษาที่ญี่ปุ่นที่ที่ฟิลิปปินส์นี่เขาเป็นนักศึกษาที่มาจากฟิลิปปินส์แล้วก็ เห็นหัวควายคำว่าคาราบาวเนี่ยก็คือคำว่าหัวควายของภาษาตากาล็อกก็คือฟิลิปปินส์นั่นแหละค่ะนะคะถ้าพี่เต๋าจำไม่ผิดนะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะแล้วก็เอามาเปิดวงที่เมืองไทยแล้วก็ร้องเพลงนะฮะเสียดสีสังคมเสียดสีการเมืองเปรียบเปรยนักการเมืองเปรียบเปรยกับสภาวะแต่ละอันแต่ละอันที่มันเกิดขึ้นในสภาวะสังคมไทยที่มันเกิดขึ้นในแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละรัฐบาลจนโด่งดังแล้วก็มีแฟนคลับเยอะแต่สิ่งที่ตามมานะคะนอกจากคาราบาวเนี่ยจะมีแฟนคลับเพื่อชีวิตที่เยอะมากแล้วเนี่ยทุกคอนเสิร์ตเนี่ยเวลาจัดเนี่ยก็จะต้องมีการตีกันนะคะเกิดขึ้นตีกันทะเลาะกันนะคะ แอร์ก็จะต้องเป็นคนที่คอยห้ามคอยปรามตลอดเวลานะคะจนเวลามันก็ผ่านล่วงเลยมาหลายทศวรรษณวันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าแกแก่ไปเยอะแล้วเพราะว่าวันนั้นเห็นอ่านข่าวก็เล่นๆก็อาหารเป็นพิษเล่นๆก็ป่วยกันเล่นๆก็ไม่สบายเพราะมันเป็นไปตามวัยเป็นไปตามธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนนะคะถ้าวงคาราบาวยุบแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามี YouTube เราก็สามารถที่จะดูคอนเสิร์ตหรือฟังเพลงของคาราบาวใน YouTube ได้นะคะหรือฟังในที่ไหนๆที่เราสามารถจะโหลดมาฟังได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าอายุเนี่ยพอมันเยอะเสร็จปั๊บเนี่ยเราต้องเล่นหลายเพลงหลายชั่วโมงดึกๆด้วยแล้วต้องไปหลายที่เนี่ยมันไม่ไหวจริงๆนะคะยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับบรรดาแฟนๆวงคาราบาวด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็เป็นวงระดับตำนานของเมืองไทย เพื่อชีวิตอันดับหนึ่งของเมืองไทยด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับวงคาราบาวนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเวลาหมดแล้วเนาะเวลาหมดแล้วฝากไว้ด้วยนะฮะมิลลี่คอฟฟี่ยังไม่ได้กินเลยอะถ้าเกิดอีโอมอยู่ฉันจะพอได้จิบมิลลี่คอฟฟี่บ้างเพราะว่าถ้าเกิดกินเนี่ยมันจะไม่หิวมันจะไปพองในท้องแล้วมันจะไม่หิวพอมันไม่หิวมันก็ทำให้เราผอมแค่นั้นจบ วิธีการลดความอ้วนก็คือเราไม่เอาของจุกจิกเข้าปาก มันไม่หิวกินข้าวนิดเดียวจบยังไงก็ผอมคุณสังเกตเป็นคนป่วยทำไมมันผอมเพราะมันไม่กินเพราะมันไม่หิวมันกินแล้วมันไม่อร่อย นี่แหละหลักการคล้ายกันแต่เราไม่ใช่คนป่วยไงอันนี้อร่อยด้วยแต่อิ่ม มันอิ่มแล้วมันอิ่มหลายชั่วโมงเพราะมันมี psyllium husk psyllium husk จะทำให้เราอิ่มไปหลายชั่วโมงแล้วขับถ่ายได้ดีด้วยแล้วก็สารสกัดจาก เขาเรียกว่าถั่วขาวจะช่วยในเรื่องของการดักแป้งสาหร่ายสไปรูลีน่าทำให้เราไม่โทรมวันนี้เจ้าของบอกเลยว่าอยากให้ทุกคนได้ทานกันนะฮะโปรกล่องเดียวเนี่ยถูกมากไม่แพงเลยเป็นโปรที่คุ้มมากๆซื้อได้เลยนะฮะใครที่ไม่มีเวลาในการออกกำลังกายแล้วอยากลดน้ำหนักแบบราคาที่แบบว่าย่อมเยาสัมผัสได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งกล่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งกล่องสองกล่องสามร้อยแปดสิบเก้า สี่อ่าสามกล่อง สามกล่องห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าแถมแก้วกาแฟสี่กล่องเจ็ดเจ็ดเก้าแถมแก้วกาแฟจัดส่งฟรีทั่วไทยสนใจหยิบโทรศัพท์มาสั่งได้เลยสั่งให้ตัวเองกินก่อนเลยหรือสั่งให้เพื่อนให้หรือให้คนที่อยากจะให้เขาลดน้ำหนักเร็วๆเนี่ยนะคะได้ทานเพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่ยาลดความอ้วนแต่มันเป็นกาแฟแต่สารสกัดมันเนี่ยทำให้เราอิ่มพอเราอิ่มเสร็จปั๊บมันก็จะทำให้เราทานได้น้อยศูนย์ หก สาม สี่ เก้า สี่ สาม หก ห้า หกย้ำอีกรอบนะฮะศูนย์ หก สาม สี่ เก้า สี่ สาม หก ห้า หกนะฮะแล้วก็ไลน์องไลน์แอดเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กขึ้นเรียบร้อยสแกน คิว อาร์ Code ขึ้นเรียบร้อยแล้วแต่เบอร์โทรศัพท์สั่งซื้อเนี่ยศูนย์ หก สาม สี่ เก้า สี่ สาม หก ห้า หกจำชื่อนี้ไว้มิลลี่คอฟฟี่วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะอยู่คนเดียวด้วยนะฮะพี่เต๋าพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ